สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ เรามาพบกับคลิปความรักของคุณนะคะ ในเรื่องความรักแล้วก็การเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงของวันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน ครึ่งเดือนแรกนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักเกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะ ท่านที่เป็นคู่รักใหม่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คือจะมีดาวศุกร์ที่ทำมุมที่ดีกับดาวเนปจูน เพราะฉะนั้นนะคะ ความโรแมนติก ความรักที่มันลึกซึ้ง รักที่มันเอ่อเขาเรียกว่าเป็นความ in love ด้วยจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ ชาวราศีสิงห์ก็จะมีการแบบเขาเรียกว่า เอ่อหัวใจที่มันฟู หัวใจที่มันแบบว่าอาจจะหายใจเข้าหายใจออกเป็นเขาก็ได้ ยิ่งท่านที่แบบ เอ่อเพิ่งจีบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่ง ยิ่งจะทำให้คุณเหมือนกับว่าจะมีความรู้สึก passion ความรู้สึกแรงปรารถนา ค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสำรับนะคะที่จะเอาไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างในช่วงระยะนี้เป็นการส่องเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ การเปิดไพ่จะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะ บอกไปแล้วว่าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบอกทุกคลิปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่อาจจะแบบอินเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนั่นแหละนะคะ แล้วก็เอ่อหรือไม่นะคะ ท่านก็ไปประมวลดูว่าเฮ้ยสิ่งที่แม่หมอพูดมาตรงบ้างหรือเปล่า เข้าเข้าทางเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเข้าก็ขอให้วิเคราะห์เดี๋ยวแม่หมอจะมีคำแนะนำให้ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์จะเกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ สำหรับการแบ่งวันที่ก็จะอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ แต่ก็เน้นลัคนาก่อนนะคะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยจะใกล้ตัวเรามากกว่าราศีนั่นเองนะคะ เอาล่ะเข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ก็ เกริ่นเรื่องมาซะเยอะเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะเพิ่งจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ท่านที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว ฟังกันประจำอยู่แล้วก็อดทนนิดนึงนะ เอาล่ะไพ่หลักของชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่แห่งการเขาเรียกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือแม้แต่นะคะ ท่านที่เคย เคยมีปัญหากับแฟน เคยหยุดเคยนิ่งเคยหาย เขาจะกลับมานะคะ ในช่วงของ มิถุนา เนี่ยแหละนะคะ อาจจะเป็นต้นเดือนปลายเดือนก็ได้นะคะ ในช่วงระยะนี้ เพราะว่าการเปิดไพ่ก็คืออยู่ในช่วงของหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ แต่แม่หมอจะทำให้ทุกๆสิบห้าวันนะคะ เพื่อที่จะอัปเดต ให้ไวที่สุดประมาณนี้เนาะ เอาล่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงความรักที่มันจะ ดีขึ้นชัดเจนขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ หรือแม้แต่ท่านที่กำลังคบหาดูใจเป็นเป็นการเขาเรียกว่าตอนแรกอาจจะเพิ่งคุยเพิ่งเพิ่งแชทกันเพิ่งจะแบบนัดเดทกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การนัดเดทก็มีด้วยนะคะ การได้ไปเจอไปเจอไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ เอ่อ มี มีความ เขาเรียกว่าประทับใจเกิดขึ้นนะคะ เขาเจอเราครั้งแรก เป็นการเจอกันครั้งแรก มันก็จะมีความประทับใจเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะประทับใจในเรื่องของความน่ารักของเรา ก็เป็นไปได้ หรือว่าประทับใจในความที่เราวางตัวเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้นะคะ มันจะมีความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้น และมันทำให้เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไปเรื่อยๆ ถูกอกถูกใจนะคะ เป็น The Sun นะ มันเป็นความ รู้สึกที่แบบ เฮ้ย ยังไงล่ะ อยากเจอแล้วก็อยากเจออีก เหมือนแบบว่าเขาก็แบบหัวใจฟูฟ่อง หัวใจพองโต คือเขาเรียกว่าเป็นอาการ คิดถึงตลอดเวลาก็ได้ เออ ประมาณนี้แหละนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคลั่งรักนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ มันเป็นความรักที่ ไม่ธรรมดานะคะ มันจะมีความลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึก มีความอินในเรื่องของ เฮ้ย ฉันอยากแต่งงานกับคนนี้ ฉันอยากได้คนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้คือแบบสเปคแล้วนะ คือใช่แล้วนะ ประมาณนั้นเลยนะคะ และท่านที่คบกันมาสักระยะหนึ่ง ดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง โอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลง เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ ขยับความสัมพันธ์มาเป็นแฟนกันนะคะ ก็มีสูงมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่ บางท่านก็ถึงขั้น วางแผนในเรื่องของการมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าแต่งงานกันก็ได้ อาจจะยังไม่ถึงขั้นการแต่งงานในบางท่านก็คือจะ ย้ายมาอยู่ด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ เนาะ ชาวราศีสิงห์ ก็ น่ารักมุ้งมิ้งนิดนึงนะคะ ในช่วงของ มิถุนายนนี้ เดี๋ยวจะขอส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ อันนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นความคิดของเราฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ ที่เป็นประมาณนี้ที่หลงๆเขาคลั่งๆเขานะคะ มาดูซิว่าเขาคิดยังไงบ้าง คิดเหมือนเราบ้างหรือเปล่านะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะดี กับไพ่ชุดหลักเนาะ มาดูซิว่าเขามีความระแวง มีความสงสัยเคลือบแคลงอะไรเราบ้างนะคะ รักเราด้วยใจจริงๆไหม หรือว่าต้องการผลประโยชน์ มีอะไรอย่างอื่นเข้ามาแอบแฝงเจือปนหรือเปล่านะคะ ขอส่องเป็นแนวทางให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะ เขาเคยอกหักมา เคยผิดหวังมานะคะ ก็ ก็ ความอดีตที่มันฝังใจอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้แหละจะเป็นโอกาสเข้าไปดามใจให้กับเขาก็ได้นะ ชาวราศีสิงห์ นิสัยเขาก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัว มีความอะไรอะ เป็น The Hermit เนาะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีความแบบ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่เกินตัวก็ได้นะคะ นิ่งเฉยเงียบ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยแหละ อย่างที่บอกว่าเขา เขาเคยผิดหวังมา เขาเคยเจอคนเจ้าชู้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยเป็นไปด้วยความระมัดระวังตัวชอบไหมอะไรไหมก็มีคิงถือถ้วยอยู่ก็รักคุณนะนะคะ เหมือนกันเลยเห็นไหม เขามีความรู้สึกที่ ที่ดีต่อคุณเป็นบวกอะค่ะ แล้วก็อยากจะได้คนที่เข้ามาคอย ดูแลหัวใจ นะคะ คอยที่จะแบบว่า ทำให้สภาพจิตใจที่มันย่ำแย่ของเขามันดีขึ้นนะคะ อยากได้คนจริงใจนะคะ อืม แล้วก็อยากได้คนเอาใจด้วยประมาณนั้นนะคะ ทำให้หัวใจที่มันอ้างว้าง เงียบเหงาว้าเหว่มันกลับขึ้นมาสดใส นะคะ กลับขึ้นมาให้แบบดู มีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการนะ เขาต้องการคนที่จะมาใส่ใจกันนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจแล้วก็จริงใจด้วยกัน มีความจริงจังอยู่ในนี้นะคะ ยิ่งชาวต่างชาตินะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณออกเดทกับสายฝอต่างชาติก็ได้อะนะคะ จะเด่นมากกับสายฝอนี่แหละนะคะ เนาะ หรือว่ารักระยะไกลก็ได้นะ นะคะ คือมันจะมีความ มีความจริงจัง แต่จะเป็นไปแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนา นะคะ มันจะไม่แบบ ค่อยๆพัฒนาแบบในลักษณะที่แบบ เราก็ in love กันอยู่ แต่เรา ขอใช้เวลาในการศึกษานิสัยดูใจกันไปก่อน ในเรื่องของความ ความ ความหลงมีไหม มีแน่นอนนะคะ แล้วก็คิดอยากที่จะมาอยู่ด้วยกันไหม อะไรไหม ในตัวเขาเขาอยากเขามองหาความรักที่มันมั่นคงนะคะ ความรักที่จะอยู่กันได้นานๆ อะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ เขาเป็นคนที่ออกแนวขี้หึงนิดนึงนะคะ แต่ว่า เอ่อ <laughs> ขี้หึง แต่ก็ตัวเองอะ เป็นคนโลเลหน่อยๆนะคะ ไม่ ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยไว้วางใจใครสักเท่าไหร่อะ นิสัยเขาเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นปมเก่าปมเดิมเนาะ เขามองหาคนที่จะมาแต่งงานนี่นา อยากที่จะมีลูกด้วยกันด้วย อ่า แสดงว่าเขาอยากจะสร้างครอบครัวแล้วล่ะ เขาพร้อมที่จะ เขาอาจจะคิดว่าเขาอายุเยอะแล้วนะคะ เขาควรที่จะจริงจังในเรื่องของความรักนะคะ The Hermit เนี่ยคือฉันแก่แล้วนะ อะไรฉันอายุเยอะแล้วนะนะคะ ฉันต้องจริงจัง ฉันจะไม่เล่นๆกับความรักแล้วนะนะคะ ฉันจะสร้างครอบครัวแล้ว นะคะ เรื่องราวที่เป็นมันเป็นอดีตอย่างเงี้ย ฉันจะพยายามที่จะแบบลืมมันไป แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ เนี่ยการเริ่มต้นใหม่ของเขา เขาอยากจะมีความสุข อยากจะมีครอบครัวที่มันมั่นคงแล้วก็อบอุ่นนะคะ อยากแต่งงานกับใครแล้วก็มีลูกนะ ชาวราศีสิงห์ แสดงว่าคุณเจอคนที่แบบ ที่แบบมีแนวคิดไปทางเดียวกันนะคะ นะคะ คุณคิดอย่างเงี้ย เขาก็คิดอย่างเงี้ยกับคุณเหมือนกันนะคะ อือฮึ คุณเจอคนที่ใช่แล้วล่ะ ชาวราศีสิงห์ เจอคนที่แบบไปในทางเดียวกันนะคะ ไม่ได้เข้ามาหลอก ไม่ได้เข้ามาแบบเพื่อจะหวังผลประโยชน์ หรือว่าหวังในเรื่องของ การ แค่คบไปวันๆ อันนี้ไม่ใช่เนาะ ตอนแรกอาจจะแบบ เฮ้ย ลองดูอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันจะมีการพัฒนาด้วยนะคะ มันจะมีแบบ เอ่อ ถ้าคุณคิดว่าฉันจะเล่นๆกับคนเนี้ยนะคะ ลองลองดูอะไรอย่างเงี้ย แต่มัน พอมาเจอกันแล้วมันคลิกกันซะงั้นนะคะ จะแบบอะไรล่ะ รักเขาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า <laughs> รักเขา ก็คนมันรักไปแล้ว เขาก็เป็นคนดีนะ เป็นคนดี เป็นคนที่แบบรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะ อืม เป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความเป็นธรรม ไม่ใช่คนโกหก ไม่ใช่คนกระล่อนปิ้นป้อนอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่เขานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ไว้ใจได้คนหนึ่ง มีความจริงใจบริสุทธิ์ใจคนหนึ่ง แต่นิสัยที่มัน มันเป็น The Moon เนาะ มันเป็นในเรื่องของความคิดมาก ความกังวล ความเซนซิทีฟมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบเหมือนจะมีสองบุคลิก เหมือน เหมือนจะดี แต่ก็เหมือนเป็นคนคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ขี้หึงหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะคะ ระแวงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเขาก็เก็บไปคิดมากได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม อยากจะคบกันได้นานๆเนาะ อยากจะไปกันได้ยาวๆไกลๆนะคะ นิสัยก็ ก็จะมีความเป็น เป็นผู้นำสูงอะค่ะ มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความอยากที่จะ ด้วยความที่เขาคิดว่าเขาโตกว่า หรือว่าเขาโตแล้ว เขาก็มีอารมณ์ที่อยากจะควบคุมเรา พอเราอาจจะดื้อกับเขาบ้าง เขาก็คือจะมีความคิดมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนจะเป็นผู้นำแต่เซนซิทีฟจะอ่อนไหวเหลือเกินนะคะ ไม่เข้าใจเลยอะ เหมือนจะเข้มแข็งแต่ แต่ไม่ใช่เนาะ แต่เซนซิทีฟง่าย อืม ไพ่แนะนำนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ในบางท่านอาจจะมีเวลาที่ ที่ไม่ให้ ไม่มีให้กันสักเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วก็ในเรื่องของการ support ดูแลนะคะ ก็แรกๆใหม่ๆอาจจะยังไม่ได้เยอะอะไรมากพอให้ได้ใช้นะคะ แต่เขาก็คือจะดูแลอยู่นั่นแหละนะคะ ในเรื่องของถ้าคุณมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขา เขาช่วยนะ แต่จะช่วยมากช่วยน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของการดูแลบุตรหลานบริวารอะไรอย่างนี้นะคะ อือฮึ การที่เขาอยากจะส่งเสียเราไปร่ำเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาหรือเปล่า หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่เขาอยากที่จะให้เราไป เฮ้ย ยูไปทำตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะ จะช่วยเหลือจะส่งเสริมสนับสนุนให้นะคะ ประมาณนั้น ทำธุรกิจเล็กๆไหม ไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ด้วยนะคะเรียนภาษาไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ เขาก็คือจะช่วยเรื่องนี้ อืม เป็นคนดี เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ จิตใจดีนะคะ เป็นคนน่ารัก มี energy ในความเป็น เป็นเด็กค่อนข้างที่จะมาก ก็คือเขา เขารักเด็ก หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบมีความแบบขี้เล่นแบบเด็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาชอบทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองแบบมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้ง เอ่อ มี energy ความเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขี้เล่น ก็ถือว่าเป็นคนที่ที่โอเคคนนึงแหละนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะเอาชนะใจเขา คุณแค่ทำตัวแบบมุ้งมิ้งน่ารัก เป็นเด็กไปออซ้อไปแบบฉอล้อหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะหลงเราแล้วอ่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เนาะ ขอความ energy เป็นเด็กแล้วก็ฉอล้อนิดนึงนะคะ จะทำให้แฟนคุณนั้นค่อนข้างที่จะแบบ เออ แบบยิ้มกรุบกริบเลยนะคะ หลงคุณได้ด้วยนะคะ การเทคนิคการเอาใจแฟนเนาะนะคะ ที่แม่หมอให้ไปนะคะ เรื่องที่แย่ๆ เรื่องที่แบบอะไร ที่มันเคยไม่ดี มันก็จะดีขึ้นนี่แหละนะคะ แค่เราทำตัวแบบเนี้ย ทำตัวน่ารักใสๆ เหมือนตอนที่เราคบกันใหม่ๆก็ได้ ท่านที่คบกันนานแล้วอาจจะมีความจืดชืดหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คุณลองกลับไปทำตัวเหมือนตอนคบกันใหม่ๆนะคะ คอยดูว่า เหมือนจะมีข่าวดีว่าสถานการณ์ของคุณมันจะดีขึ้นนะคะเนาะ โอเค ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีในเรื่องของความรักสมหวังกัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักแล้วก็การเงินด้วยนะคะ การเงินก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ขัดสนอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณ จากที่เคยไม่ดีก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ เรื่องการงานก็ด้วย เรื่องครอบครัวก็ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่โสด แล้วก็เป็น คนที่คบกันใหม่ๆก็ด้วยนะคะ คุณจะ มีอะไรที่มันแบบดีขึ้นในชีวิตนะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคะ ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งการดูดวงของแม่หมอในเรื่องของไพ่ก็ดูอย่างนี้เลย แล้วก็จะเพิ่มเติมในโหราศาสตร์สากล แล้วก็ เจ็ดตัวเก้าฐานซึ่งเป็นโหรไทยด้วยนะคะ ดวงหนึ่งแม่หมอจะใช้ทั้งสามศาสตร์เลยนะคะ ในการที่จะเจาะ ให้มัน ละเอียด กันไปเลยนะคะ ว่าดวงนี้เป็นยังไงอะไรดี หยิบจับอะไรถึงจะเฮงอะไรดีอะไรปังคนนี้เข้ามาเป็นยังไง คนลักษณะไหนถึงจะให้ ให้ประโยชน์กับเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะเอาเอาสิ่งเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเอาไปเป็นแนวทางได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมนะคะ อ๋อ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ